สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่ทำให้ใครหลายคนต้องกังวลใจ นั่นก็คือภาวะน้ำตาลในเลือดสูงครับ เมื่อพูดถึงเรื่องน้ำตาลในเลือดสูง เพื่อนๆหลายคนก็มักจะขมวดคิ้ว รู้สึกว่าอันนั้นก็กินไม่ได้ อันนี้ก็ต้องงดทำให้ความสุขในชีวิตลดน้อยลงไปมาก อย่าเพิ่งกังวลหรือกลัวไปนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดเผยเคล็ดลับภูมิปัญญาที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ เกี่ยวกับวิธีการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ผ่านการเลือกรับประทานอาหารที่ถูกต้องกันครับ บรรพบุรุษของเราได้สรุปแนวทางการดูแลสุขภาพอันเป็นเอกลักษณ์ที่เรียกว่า อาหารเป็นยา จากการต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บมานับพันปี พวกเขาค้นพบว่าอาหารธรรมดาหลายชนิดที่ธรรมชาติมอบให้เรานั้น แท้จริงแล้วก็คือ ยาชั้นเลิศจากธรรมชาติที่ช่วยปรับสมดุลร่างกาย และต่อสู้กับโรคภัยได้ ในวิดีโอนี้เราจะมาเจาะลึกถึงสุดยอดอาหารดาวเด่นหลายชนิดที่ได้รับการยอมรับทั้งจากวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ และการแพทย์แผนจีนว่ามีสรรพคุณช่วยลดน้ำตาลในเลือด โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีอยู่ 2 ชนิด ที่วิธีการปรุงที่ดีที่สุดคือการนึ่งแบบง่ายๆ ซึ่งวิธีนี้จะสามารถรักษาสรรพคุณอันน่าทึ่งของมันไว้ได้สูงสุด ช่วยให้เราควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างอ่อนโยน และมีประสิทธิภาพ ขอให้ทุกท่านโปรดตั้งใจรับชมจนจบนะครับ เพราะเมื่อเข้าใจถึงหลักการเบื้องหลังแล้ว ทุกท่านก็จะเหมือนมีกุญแจสำคัญในการดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองไว้ในมือ ในช่วงท้ายของวิดีโอ เรายังจะสรุปกฎทองที่สำคัญยิ่งยวดหลายข้อสำหรับการป้องกันและควบคุมโรคเบาหวานรวมถึงภาวะแทรกซ้อนต่างๆด้วยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาหลัก หากท่านห่วงใยสุขภาพของตนเอง และคนในครอบครัวอย่างแท้จริง โปรดกดปุ่มติดตามและเปิดการแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดความรู้ด้านสุขภาพที่เป็นประโยชน์อีกมากมายในอนาคต ที่นี่ช่องเคล็ดลับอายุยืน เราจะมาเปิดเผยความจริง เรื่องสุขภาพที่ไม่มีใครอยากพูดถึง ผมหวังว่าท่านจะร่วมเดินทางไปกับผม หากท่านกำลังรับชมวิดีโอนี้และรู้สึกเห็นด้วย โปรดพิมพ์ 1 ในช่องแสดงความคิดเห็น แต่หากไม่เห็นด้วย โปรดพิมพ์ 0 และยินดีต้อนรับทุกท่านร่วมแบ่งปันความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ ก่อนที่จะเปิดเผยรายชื่ออาหารมหัศจรรย์เหล่านี้ เราต้องใช้เวลาสัก 2-3 นาทีในการวิเคราะห์ตนเองเบื้องต้นกันก่อน ในมุมมองของศาสตร์การแพทย์แผนจีน โรคเบาหวานไม่ได้เป็นเพียงโรคเดียวๆ แต่มีการแสดงออกที่แตกต่างกันไปในแต่ละระยะของร่างกาย เราสามารถแบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ ๆ คือ กลุ่มอาการแกร่ง และกลุ่มอาการพร่อง การทำความเข้าใจเรื่องนี้จะช่วยให้เราสามารถเลือกรับประทานอาหารได้ตรงจุด และถูกต้องครับ กลุ่มอาการแกร่ง นี่มักจะเป็นระยะเริ่มต้นหรือระยะกลางของโรคเบาหวาน ลองจินตนาการดูนะครับว่า ช่องทางการเผาผลาญภายในร่างกายของเราเปรียบเสมือนเครือข่ายการจราจรในเมือง เมื่อคุณรับประทานอาหารมันๆมากเกินไป และขาดการออกกำลังกายของเสียเหล่านี้ ที่การแพทย์แผนจีนเรียกว่าเสมหะและความชื้น ก็จะสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้า ก็จะทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวกที่การแพทย์แผนจีน เรียกว่าเลือดคั่ง จนในที่สุดก็ทำให้เครือข่ายการจราจรทั้งหมดติดขัดอย่างรุนแรง เพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มนี้มักจะมีลักษณะดังต่อไปนี้ รูปร่างอ้วนชู ดูเหมือนจะแข็งแรง แต่จริงๆ แล้วเป็นความอ้วนที่ไม่กระชับ โดยเฉพาะบริเวณหน้าท้อง จะมีห่วงยางเป็นชั้นๆ อย่างเห็นได้ชัด รู้สึกร่างกายหนักอึ้ง รู้สึกไม่สดชื่นอยู่เสมอ ศีรษะมึนงงเหมือนมีผ้าเปียกพันไว้ ฝ้าบนลิ้นหนาและเหนียว เมื่อแลบลิ้นส่องกระจก จะพบว่าฝ้าบนลิ้นมีความหนาและเป็นสีขาว หรือเป็นสีเหลืองและเหนียว รู้สึกว่าแปรงเท่าไหร่ก็ไม่สะอาด ชอบทานอาหารรสจัด ชอบทานอาหารมันๆ หวานๆ รสชาติเข้มข้น ถ้าไม่ได้ทานของรสจัด ก็จะรู้สึกว่าอาหารไม่มีรสชาติ ในระยะนี้ ปัญหาหลักของร่างกายคือ การอุดตัน ดังนั้นแนวทางการดูแลของเราก็คือ การระบาย เพื่อกำจัดของเสียส่วนเกินเหล่านี้ออกไปครับ กลุ่มอาการพร่อง หากปัญหาสภาพอุดตันในระยะแรกไม่ได้รับการแก้ไขเป็นเวลานาน อวัยวะต่างๆของร่างกายก็จะค่อยๆถูกใช้งานอย่างหนัก จนเสื่อมสภาพไป เปรียบเสมือนเครื่องจักรที่ทำงานทั้งๆที่มีปัญหาเป็นเวลานาน ในที่สุดชิ้นส่วนต่างๆก็จะสึกหรอและกำลังขับเคลื่อนก็จะถดถอยลง ร่างกายก็จะเปลี่ยนจากภาวะแกร่ง เข้าสู่ภาวะพร่อง ลักษณะของเพื่อนๆในกลุ่มนี้จะตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง รูปร่างผอมแห้ง แม้จะรับประทานไม่น้อย แต่กลับผอมลงเรื่อยๆ กล้ามเนื้ออ่อนปวกเปียกไม่มีแรง ไม่มีเรี่ยวแรง รู้สึกเหนื่อยล้าอยู่เสมอ แค่ขยับตัวเล็กน้อยก็หอบหายใจแรง เสียงพูดก็เบาลงกว่าเดิม ในทางการแพทย์แผนจีนเรียกว่า ภาวะชี่พร่อง ปากแห้งคอแห้ง อยากดื่มน้ำตลอดเวลา แต่ดื่มเท่าไหร่ก็ไม่หายกระหาย ฝ่ามือ ฝ่าเท้า และกลางออกร้อนรุ่ม ตอนกลางคืนนอนหลับเหงื่อออกง่าย ซึ่งเป็นอาการของภาวะอินพร่อง เริ่มมีภาวะแทรกซ้อน เริ่มมีอาการชาที่มือและเท้า รู้สึกเย็น หรือรู้สึกเหมือนมีเข็มทิ่มหรือหมดไต สายตาก็เริ่มพร่ามัว ในระยะนี้ปัญหาหลักของร่างกายคือ การขาดแคลน ดังนั้นแนวทางการดูแลก็คือ การบำรุงเสริม เพื่อเติมเต็ม ชี่และเลือด รวมถึง อินและจิง ที่ถูกใช้ไปให้กลับคืนมาครับ การทำความเข้าใจ2ระยะนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะมันเป็นตัวกำหนดว่าเราควรเน้นรับประทานอาหารชนิดใด หากเลือกได้ถูกต้อง ก็จะเกิดประสิทธิภาพทวีคูณ แต่หากเลือกผิด ผลลัพธ์ก็อาจไม่เป็นไปตามที่คาดหวังครับ ต่อไปเราจะมาดูกันว่ามีสุดยอดอาหารลดน้ำตาลชนิดใดบ้างที่เหมาะสำหรับแต่ละระยะครับ สุดยอดอาหารลดน้ำตาลชนิดที่ 1. ห้วยสู่ อาหารบำรุงชั้นเลิศสำหรับผู้มีกลุ่มอาการพร่อง ข้อดีของห้วยซัวอยู่ที่การเป็นยาบำรุงที่อ่อนโยน มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเพื่อนๆ ที่มีกลุ่มอาการพร่อง ที่เราได้กล่าวไปข้างต้นโดยเฉพาะ เมื่อร่างกายของคุณอ่อนแอและหมดแรงเนื่องจากปัญหาน้ำตาลในเลือดสูงเป็นเวลานาน ห้วยสัวคืออาหารบำบัดที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพที่สุด ในตำราการแพทย์แผนจีนคลาสสิกกล่าวไว้ว่า ห้วยสัวสามารถบำรุงม้าม เสริมพลังชี่ม้าม ในระบบการแพทย์แผนจีนมีสถานะสูงมาก ถูกเรียกว่าเป็นรากฐานของร่างกายภายหลังกำเนิด เป็นศูนย์กลางการเปลี่ยนสารอาหารของร่างกายเรา ธัญพืช เนื้อสัตว์ต่างๆ ที่เรารับประทานเข้าไป ล้วนต้องผ่านการย่อยและดูดซึมโดยม้าม จึงจะสามารถเปลี่ยนเป็นสารอาหารสำคัญที่ร่างกายดูดซึม และนำไปใช้ได้ เช่น ชี่และเลือด หากศูนย์กลางการเปลี่ยนสารอาหารนี้คือม้าม อ่อนแอหรือเรียกว่าพร่อง แม้จะรับประทานของดีๆ เข้าไปมากแค่ไหน ร่างกายก็ไม่สามารถดูดซึมได้ สารอาหารที่ตกค้างอยู่ในร่างกาย กลับจะยิ่งเพิ่มภาระให้กับการเผาผลาญทำให้น้ำตาลในเลือดยิ่งควบคุมได้ยาก หน้าที่หลักของห้วยสัว คือการซ่อมแซมและเสริมสร้างการทำงานของศูนย์กลางแห่งนี้ มันสามารถเสริม ชี่ของม้ามทำให้ม้าม และกระเพาะอาหารกลับมาทำงานอย่างมีชีวิตชีวาอีกครั้ง เมื่อม้ามแข็งแรง การสร้างชี่และเลือดก็จะมีแหล่งที่มาที่มั่นคง รากฐานของร่างกายก็จะแข็งแกร่ง การรักษาระดับน้ำตาลในเลือด ให้คงที่ก็จะมีหลักประกันตามมาครับ วิธีการเลือกและรับประทาน การเลือกควรเลือกหัวห้วยสัว ที่มีผิวเรียบ ไม่มีจุดด่างที่ผิดปกติ ถือแล้วมีน้ำหนักดี และมีรากฝอยน้อย การเตรียม ยางของห้วยซัวอาจทำให้ผิวหนังคันได้ แนะนำให้สวมถุงมือขณะปอกเปลือก วิธีการรับประทานที่แนะนำอย่างยิ่งคือ การนึ่ง วิธีนี้จะรักษาสารคุณทางยาและสารอาหารของห้วยซัวไว้ได้มากที่สุด และทำได้ง่ายมาก เพียงล้างห้วยซัวให้สะอาด ปอกเปลือก หั่นเป็นท่อน แล้วนำไปนึ่งในลังถึงจนสุก ใช้ตะเกียบจิ้มทะลุได้ง่าย ห้วยซัวที่นึ่งสุก แล้วจะมีเนื้อสัมผัสที่เหนียวนุ่ม ละเอียด และมีความหวานตามธรรมชาติ โปรดจำไว้เสมอว่า ห้ามเติมน้ำตาลหรือราดน้ำผึ้งโดยเด็ดขาดสำหรับเพื่อนๆที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงอยู่แล้ว การเติมน้ำตาลใด ๆ เพิ่มเติมเปรียบเสมือนศัตรู การลิ้มรสชาติดั้งเดิมของมัน คือสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากที่สุดครับ สุดยอดอาหารลดน้ำตาลชนิดที่ 2 เก๋าเกิน หรือรากคุดซูคุดซู นักเก็บกวาดหลอดเลือดสำหรับผู้มีกลุ่มอาการแกร่ง ถ้าหากห้วยซัวเป็นดั่งนางฟ้าผู้อ่อนโยนที่คอยบำรุงร่างกาย เก๋าเกินก็เปรียบเสมือนนักเก็บกวาดผู้แข็งแกร่ง มันถูกออกแบบมาเพื่อกลุ่มคนที่มี อาการแกร่งที่เรากล่าวไปตอนต้น หรือก็คือเพื่อนๆที่ร่างกายอยู่ในสภาวะการจราจรติดขัดนั่นเอง สาเหตุที่เก๋าเกินมีสรรพคุณที่ทรงพลังขนาดนี้ เป็นเพราะมันมีอาวุธลับ 2 อย่างซ่อนอยู่ พิวเอราริน พิวเอรารินนี่คือสารประกอบดาวเด่นที่การแพทย์สมัยใหม่สกัดได้จากเก๋าเกิน มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์จำนวนมากยืนยันแล้วว่าพิวเอรารินมีฤทธิ์ถูลดระดับน้ำตาลในเลือด โดยตรงอย่างชัดเจน ฟลาโวนอยด์ในเก๋าเกิน เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง มีสรรพคุณมหัศจรรย์ในการปรับปรุงสุขภาพหลอดเลือดหัวใจและสมอง สามารถขยายหลอดเลือด ปรับปรุงการไหลเวียนของเลือด และเพิ่มปริมาณเลือดที่ไหลเวียน ดังนั้น เก๋าเกินไม่เพียงแต่ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด แต่ยังช่วยควบคุมความดันโลหิตให้คงที่ ปกป้องหัวใจ และป้องกันปัญหาร้ายแรงต่างๆ เช่น โรคหลอดเลือดสมองที่เกิดจากเลือดหนืดข้น มันทำหน้าที่ปกป้องระบบหลอดเลือดหัวใจ และสมองทั้งหมดของเรา แม้แต่ประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างญี่ปุ่น ก็มีการวิจัยเกี่ยวกับเก๋าเกินอย่างลึกซึ้ง และได้พัฒนาสารพิวเอรารินเป็นยาที่ใช้ในคลินิกอย่างแพร่หลายเพื่อรักษาโรคหลอดเลือดหัวใจและสมอง วิธีการใช้เก๋าเกินก็ง่ายเช่นกัน นอกจากจะนำไปนึ่งเหมือนห้วยซัวได้แล้ว ยังนิยมนำไปต้มซุปอีกด้วย โดยหั่นเก๋าเกินเป็นแผ่น แล้วนำไปตุ๋นรวมกับกระดูกหมู เป็ดแก่ หรือเนื้อไก่ ในระหว่างการตุ๋น เก๋าเกินจะดูดซับรสชาติความอร่อยของน้ำซุป และสรรพคุณทางยาของมันก็จะถูกปล่อยออกมาในน้ำซุปด้วย เมื่อรับประทานจะมีเนื้อสัมผัสที่นุ่มอร่อยมาก ซุปกระดูกหมูใส่เก๋าเกิน1ชาม จึงเป็นทั้งอาหารอร่อยและยาบำรุงสุขภาพครับ สุดยอดอาหารลดน้ำตาลชนิดที่ 3 ปักขี ราชาแห่งการบำรุงชี่ในระยะภาวะแทรกซ้อน เมื่อโรคเบาหวานเข้าสู่ระยะพร่อง และเริ่มมีสัญญาณของภาวะแทรกซ้อนปรากฏขึ้น เราจำเป็นต้องเชิญ ราชาแห่งการบำรุงชี่ ที่มีฤทธิ์ทรงพลังยิ่งกว่าออกมา นั่นก็คือ ปักคีครับ เพื่อนเก่าที่เป็นเบาหวานมานานกว่า 10 ปีหลายคน มักจะประสบกับปัญหาที่เจ็บปวดอย่างหนึ่งคือ โรคเส้นประสาทส่วนปลายอักเสบ ซึ่งมีอาการแสดงออกคือ ปลายมือปลายเท้าชา เหมือนมีเข็มหลายพันเล่มทิ่มแทง หรือเหมือนมีหมดไต หรืออาจจะชาจนไม่รู้สึกอะไรเลย การรับรู้ความร้อนความเย็นก็ช้าลง นี่เป็นเพราะการไหลเวียนของเลือดบริเวณส่วนปลายไม่ดีทำให้เส้นประสาทไม่ได้รับสารอาหารที่เพียงพอในทางการแพทย์แผนจีน ปักคีได้รับการยกย่องว่าเป็น สุดยอดยาบำรุงชี่อันดับหนึ่ง มันสามารถเสริมชี่ทั่วทั้งร่างกายได้อย่างแข็งแกร่ง การแพทย์แผนจีนมีทฤษฎีที่ว่าชี่เป็นนายของเลือด หมายความว่าชี่คือผู้บัญชาการ และเลือดคือทหาร ต่อเมื่อผู้บัญชาการแข็งแกร่ง ทหารจึงจะสามารถถูกสั่งการให้รุดหน้าไปแนวหน้าได้ ปักคีทำงานโดยการบำรุง หยวนชี่ พลังชีวิตพื้นฐาน อย่างมหาศาล เพื่อขับเคลื่อนการไหลเวียนของเลือดอย่างทรงพลังนำพาสารอาหารไปส่งยังปลายมือ ปลายเท้าที่อยู่ไกลที่สุด จึงช่วยบรรเทาอาการชาและปวดได้ สำหรับภาวะแทรกซ้อนที่เท้าจากเบาหวานที่น่ากลัว ปักคีก็เป็นยาหลักในตำรับการรักษาของการแพทย์แผนจีนเช่นกัน การใช้ปักคีหรือห้วยซัวเพียงอย่างเดียว ก็ถือเป็นยาที่ดีแล้ว แต่การนำมารวมกันอย่างถูกหลักวิทยาศาสตร์ จะสามารถสร้างผลลัพธ์ที่มากกว่า1บวก1เป็น 2 ได้ ที่นี้เราขอแนะนำ ชาบำรุงสุขภาพที่เหมาะสำหรับการดื่มในระยะยาวอย่างจริงจัง นั่นก็คือชาปักคีห้วยสัวและเห็ดเซิน อันมณีล้ำค่าเพื่อการรักษาสมดุลในชีวิตประจำวัน ส่วนผสม ปักคี 20 กรัม ห้วยสัว 20 ถึง 30 กรัม เห็ดเซิน หรือหยวนเซิน 10 กรัม ทำไมต้องเพิ่มเห็ดเซินเข้าไปด้วย นี่คือภูมิปัญญาในการผสมผสานตัวยา ปักคีและห้วยสัวมีดค่อนข้างอุ่นสำหรับเพื่อนบางคนที่มีพื้นฐานร่างกายค่อนข้างร้อน การดื่มเป็นเวลานานอาจทำให้รู้สึกปากแห้งคอแห้ง หรือมีอาการร้อนในได้ ในขณะที่เห็ดเซินมีดเย็น รสหวานนอมขม สามารถบำรุงอินและลดไฟในร่างกายได้ และตัวมันเองก็มีสรรพคุณช่วยลดน้ำตาลในเลือดอยู่แล้ว การเพิ่มเห็ดเซินเข้าไปจึงช่วยปรับสมดุลอุ่นของตัวยา2ชนิดแรกได้อย่างสมบูรณ์แบบทำให้ชาตำรับนี้มีความสมดุลอย่างยิ่ง เปรียบเสมือนสายลมแห่งฤดูใบ ไม้ผลิที่ช่วยบำรุงร่างกายอย่างอ่อนโยน เหมาะสำหรับคนส่วนใหญ่ วิธีการชง ในแต่ละวัน ใช้ส่วนผสมตามสัดส่วน 1. ชุด ใส่ลงในกาต้มยา หรือกระติกน้ำร้อน ขั้นแรกให้ล้างด้วยน้ำเดือด เล็กน้อยอย่างรวดเร็ว เพื่อกำจัดฝุ่น จากนั้นเติมน้ำร้อน 800 ถึง 1,000 มิลลิลิตร ปิดฝาแช่ทิ้งไว้ 20 นาทีขึ้นไป หรือจะนำไปใส่หม้อ เติมน้ำ ต้มให้เดือดแล้วลดเป็นไฟอ่อน ต้มต่ออีก 15 นาที เพื่อให้ได้สรรพคุณทางยาที่ดียิ่งขึ้น หลังจากนั้นสามารถใช้ดื่มแทนน้ำชาได้ตลอดทั้งวัน โดยค่อยๆ จิบทีละน้อย เมื่อดื่มอย่างต่อเนื่อง คุณจะรู้สึกว่าความเหนื่อยล้าของร่างกายลดลง มีเรี่ยวแรงมากขึ้น สุดยอดอาหารลดน้ำตาลชนิดที่ 4 กระเจี๊ยบเขียว สุดยอดผักสมัยใหม่ผู้ปลุกอินซูลิน กลไกการลดน้ำตาลในเลือดของกระเจี๊ยบเขียวนั้น มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาก ภายในกระเจี๊ยบเขียวมีสารออกฤทธิ์คล้ายเอนไซม์ชนิดพิเศษ เมื่อสารเหล่านี้เข้าสู่ร่างกาย จะทำหน้าที่ปลุกและกระตุ้น การทำงานของเบต้าเซลล์ในตับอ่อน ซึ่งเบต้าเซลล์นี้ก็คือโรงงานผลิตอินซูลินในร่างกายของเรานั่นเอง ปัญหาของผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่ 2 หลายคน คือคนงานในโรงงานแห่งนี้เบต้าเซลล์ทำงานเชื่องช้า หรือมีประสิทธิภาพต่ำลง หน้าที่ของกระเจี๊ยบเขียวก็คือการไปเติมพลัง และให้กำลังใจคนงานเหล่านี้ เพิ่มความกระตือรือร้น และประสิทธิภาพในการผลิตอินซูลิน ซึ่งเป็นการช่วยปรับสมดุลของร่างกายจากต้นตอ นอกจากนี้ เมื่อโปรตีนและใยอาหารที่อุดมสมบูรณ์ในกระเจี๊ยบเขียว ยังมีประโยชน์อย่างมากในการปกป้องเยื่อบุกระเพาะอาหาร และลำไส้ ส่งเสริมการบีบตัวของลำไส้ และช่วยบรรเทาอาการท้องผูก ซึ่งถือเป็นข่าวดีสำหรับเพื่อนๆ ผู้สูงอายุหลายท่านที่มีปัญหาเรื่องระบบย่อยอาหารที่อ่อนแอด้วยครับ กุญแจสำคัญในการรับประทานกระเจี๊ยบเขียว สารออกฤทธิ์ในกระเจี๊ยบเขียวนั้น บอบบางและไม่ทนต่อความร้อนอย่างยิ่ง ดังนั้นคาถาในการปรุงอาหารก็คือ รวดเร็วและอ่อนโยน วิธีที่ดีที่สุดคือการทำเป็นยำหรือสลัด นำกระเจี๊ยบเขียวทั้งฝักไปลวกในน้ำเดือดประมาณ 1 ถึง 2 นาที จนสีเปลี่ยนเป็นเขียวสดใส แล้วตักขึ้นแช่ในน้ำเย็นทันที วิธีนี้จะช่วยรักษาสัมผัสที่กรอบและคุณค่าทางอาหารไว้ได้ จากนั้นจึงนำมาหั่น ปรุงรสด้วยเครื่องปรุงง่ายๆ อย่างซีอิ๊ว น้ำส้มสายชู และกระเทียมสับ รองลงมาคือการผัดเร็ว หากต้องการรับประทานแบบร้อน ควรใช้ไฟแรงผัดอย่างรวดเร็ว โดยควบคุมเวลาทั้งหมดให้อยู่ภายใน 3 นาที เพื่อหลีกเลี่ยงการทำลายสารอาหารจากความร้อนที่นานเกินไป สุดยอดอาหารลดน้ำตาลชนิดที่ 5 มะระ มะระ แค่ฟังชื่อก็รู้แล้วว่ามีรสขม แต่ก็เพราะความขมนี่เองที่ทำให้มันกลายเป็นอาหารลดน้ำตาลที่ดีเยี่ยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ใน กลุ่มอาการแกร่ง และมีความชื้นสะสมภายในร่างกาย ดังที่เราได้กล่าวไว้ตอนต้น การแพทย์แผนจีนเชื่อว่า รสขมสามารถขับความชื้นได้ ซึ่งความชื้นนี้ก็คือความชื้นส่วนเกินในร่างกายของเรา เป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญของโรคเบาหวานในระยะเริ่มต้น และภาวะโรคอ้วน รสขมของมะระเปรียบเสมือน เครื่องดูดความชื้น ที่ช่วยร่างกายกำจัดความชื้น และของเสียส่วนเกินออกไป จึงมีบทบาทในการป้องกันและช่วยเสริมการรักษา ดังนั้นในช่วงฤดูร้อนที่มักมีความชื้นสะสมมาก การรับประทานมะระให้มากขึ้นจะดีต่อร่างกายเป็นพิเศษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคใต้ของจีน เช่น กวางตุ้ง ฝูเจี้ยน ไต้หวัน รวมถึงในประเทศไทย ผู้คนก็มีวัฒนธรรมการรับประทานมะระเช่นกัน รับประทานอย่างไรให้ดีขึ้น มะระสามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการยำผัด เช่นมะระผัดไข่ มะระผัดหมู หรือนำไปต้มซุปก็ได้ แม้รสชาติจะขม แต่สัมพุนทางสุขภาพนั้น โดดเด่นอย่างมาก สิ่งที่ต้องเน้นย้ำเป็นพิเศษคือ แม้ว่าปัจจุบันระดับน้ำตาลในเลือดของคุณจะยังเป็นปกติ แต่ถ้าคุณมีรูปร่างค่อนข้างอ้วน และจัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงของอาการแกร่ง การรับประทานมะระเป็นประจำ ก็เป็นวิธีการดูแลสุขภาพล่วงหน้า และป้องกันปัญหาที่ยอดเยี่ยมมากครับ เอาล่ะครับเพื่อนๆ เนื้อหาเกี่ยวกับสุดยอดอาหารลดน้ำตาลในวันนี้ก็ได้แบ่งปันกันไปครบแล้ว เรามาทบทวนประเด็นสำคัญของวันนี้กันอย่างรวดเร็วเพื่อให้ง่ายต่อการจดจำนะครับ วันนี้เราได้แนะนำสุดยอดอาหารลดน้ำตาล 5 ชนิดโดยละเอียด คู่หูสำหรับกลุ่มอาการพร่อง ห้วยสัว ที่บำรุงอย่างอ่อนโยน และปักคีที่เสริมพลังอย่างแข็งแกร่ง ทำหน้าที่เติมพลังงานให้กับร่างกาย คู่หูสำหรับกลุ่มอาการแกร่ง เก่าเกิน ที่ช่วยทำความสะอาดหลอดเลือด และมะระที่ช่วยขับความชื้น ทำหน้าที่กำจัดของเสียออกจากร่างกาย ดาวเด่นรอบด้าน กระเจี๊ยบเขียว ผู้กระตุ้นอินซูลินทำหน้าที่เพิ่มประสิทธิภาพจากต้นตอ หวังว่าทุกท่านจะสามารถเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมกับสภาพร่างกายของตนเองได้นะครับ สุดท้ายนี้ยังมีข้อเตือนใจที่สำคัญอย่างยิ่งอีกหลายข้อที่อยากจะฝากถึงเพื่อนๆ วัยกลางคน และผู้สูงอายุทุกท่านครับ ข้อแรก อาหารเป็นเพียงตัวเสริม ไม่สามารถทดแทนยาได้โดยเด็ดขาด นี่คือกฎเหล็กที่เราต้องย้ำแล้วย้ำอีก การบำบัดด้วยอาหารเป็นการปรับสมดุลร่างกายในระยะยาว และอย่างอ่อนโยน ส่วนยาคือหลักประกันในการควบคุมค่าต่างๆ ที่วิกฤตและป้องกันไม่ให้อาการของโรครุนแรงขึ้น ขอให้ท่านใช้ยาภายใต้คำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด และห้ามลดหรือหยุดยาด้วยตนเอง เพียงเพราะรู้สึกว่าการบำบัดด้วยอาหารได้ผลดี ข้อที่ 2 ฟังเสียงร่างกายของท่าน และเลือกให้ตรงกับอาการ ที่เราใช้เวลาอธิบายเรื่อง ภาวะพร่อง และภาวะแกร่ง อย่างละเอียดในวันนี้ ก็เพื่อหวังให้ท่านได้เรียนรู้ที่จะรับฟังสัญญาณที่ร่างกายส่งออกมา หากท่านเป็นคนร่างกายอ่อนแอ ขี้หนาว ก็ควรเน้นใช้ห้วยซัว และปักคี แต่หากท่านเป็นคนรูปร่างกำยำ อ้วน และร้อนในง่าย ก็ควรเน้นใช้โก่เกินและมะระ การเลือกใช้ให้ถูกต้องจึงจะเกิดประสิทธิภาพทวีคูณ ข้อที่ 3 หมั่นตรวจวัดระดับน้ำตาลอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้รู้เท่าทัน หลังจากปรับเปลี่ยนการรับประทานอาหารแล้ว ขอให้ยังคงรักษานิสัยการตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดอย่างสม่ำเสมอ ทางที่ดีควรทำบันทึกการรับประทานอาหารง่ายๆ จดว่าทานอะไรไปบ้าง และระดับน้ำตาลเปลี่ยนแปลงอย่างไร สิ่งนี้จะช่วยให้ท่านและแพทย์ของท่านสามารถหารูปแบบการรับประทานอาหารที่เหมาะสมกับท่านที่สุดได้ ข้อที่ 4 ปรับใช้วิถีชีวิตที่ส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวม การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดเป็นโครงการที่ต้องทำอย่างเป็นระบบ การพึ่งพาแค่อาหารอย่างเดียวไม่เพียงพอ ขอให้ท่านผสมผสานกับการออกกำลังกายที่เหมาะสม เช่น การเดินเล่น ไทเก๊ก การนอนหลับที่เพียงพอ และการจัดการอารมณ์ที่ดี ความเครียดและการนอนดึกก็เป็นอาชญากรเงียบที่ทำให้ระดับน้ำตาลพุ่งสูงขึ้นได้เช่นกัน เส้นทางในการจัดการกับระดับน้ำตาลในเลือดอาจจะยาวไกล แต่ท่านไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวแน่นอนครับ เมื่อท่านเรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์จากของขวัญล้ำค่าจากธรรมชาติเหล่านี้ และเปลี่ยนมื้ออาหารทั้ง 3 มื้อให้กลายเป็นกระบวนการเยียวยาร่างกายและจิตใจ ท่านก็ได้ทวงคืนอำนาจในการควบคุมสุขภาพของตนเองกลับมาแล้ว หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะมอบพลังและความมั่นใจให้กับทุกท่านได้นะครับ หากท่านรู้สึกว่าเนื้อหาในวันนี้มีประโยชน์ต่อท่าน หรือคนใกล้ชิดของท่าน โปรดกดไลค์และแชร์ให้พวกเขา และขอเชิญชวนทุกท่านติดตามช่อง เคล็ดลับอายุยืนของเรา พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดการแบ่งปันความรู้ด้านสุขภาพในทุกๆ ครั้งของเรา ที่นี่ ผมจะอยู่เป็นเพื่อนทุกท่านในการมีสุขภาพที่ดี และแก่ช้าไปอย่างช้าๆ ขอให้เพื่อนๆ ทุกท่านสามารถกินเพื่อสุขภาพ และใช้ชีวิตอย่างมีชีวา ได้ทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ